สวัสดีครับ ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาเรายังคงมีสีสันการเปิดตัวของทีมการเมืองต่างๆ ในการเลือกตั้งเทศบาลมาให้ได้ดูกันตลอดนะครับ ทีมไหนใครเปิดตัวเราก็เอามาบอกให้รู้กัน เพื่อเป็นทางเลือกของประชาชนในแต่ละพื้นที่ครับ นี่ก็อีกทีมหนึ่งครับ ทีมพลังนครสงขลาของนายสมชายเมฆาอภิรักษ์หรือว่ารองชายครับ ชื่อนี้ชาวนครสงขลารู้จักกันดีครับ เป็นว่าที่ผู้สมัครนายกเทศมนตรีนครสงขลาซึ่งเป็นทีมที่สามของนครสงขลาแล้วนะครับ ที่จะลงเลือกตั้งของเทศบาลนครสงขลาในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้นะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้เปิดตัวไปแล้วสองทีมนะครับ คือนายสรัญบิลพัฒน์ทีมนครสงขลาก้าวหน้า และนายสมศักดิ์ตันติเสรณีทีมสงขลาใหม่ คนนี้แชมป์เก่าสามสมัยนะครับ แต่ทีมพลังนครสงขลาของรองชาย วันนี้มาแปลกครับ ไม่เหมือนใคร เพื่อนก็เปิดศูนย์อำนวยการเลือกตั้งกันครับ แต่ทีมของรองชายครับ เชิญสุจริตชนคนทำงาน นัดมานั่งกินขนมจีนกล้วยทอดไอศกรีมและไก่ทอด พบปะสังสรรค์ฉันพี่น้องกันว่างั้นละครับ เอากันแบบเรียบง่ายโดยไม่ต้องมีการเปิดศูนย์ประสานงานหรือพิธีรีตรองอะไรให้มันวุ่นวายครับ เพราะว่าทีมพลังนครสงขลาครับได้ตั้งศูนย์ประสานงานมานานเป็นปีแล้วครับ ก็เป็นที่รู้จักของชาวนครสงขลาเป็นอย่างดีแล้วครับ รองชายบอกเอากันแบบง่ายๆ ชาวบ้านกินกันง่ายๆ พบปะพูดคุยกันตามภาษาพี่น้องนี่แหละครับ โดยนายสมชายหรือรองชายนะครับ ซึ่งนั่งในตำแหน่งรองนายกเทศมนตรีนครสงขลามา สิบสี่ ปีก็เชื่อมั่นครับว่าจะคว้าชัยในการเลือกตั้งครั้งนี้ เพราะว่าเตรียมความพร้อมมากว่า สาม ปีแล้วครับ เรียกว่าถ้าไม่มั่นใจจริงเนี่ยก็ไม่ลงชิงนายกนครสงขลาครับ ส่วนสโลแกนของทีมคือคนดีนโยบายดีมีประสบการณ์พร้อมทำงานทันที ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ครับ เจอกันในสนามเลือกตั้งรองชายบอกงั้นครับ เราไปฟังเสียง นายสมชายหรือรองชายพูดถึงความพร้อมของทีมพลังนครสงขลาและบรรยากาศ ของทีมงานกันครับ
ว่าบทสรุปสุดท้ายก็คืออยากอีบอกพี่น้องสักนิดนึงว่าพวกผม มีความตั้งใจที่จะไปทำงาน พวกผม มีความตั้งใจที่จะไปช่วยดูแลพื้นที่เมืองสงขลาให้กับพี่น้องผมเชื่อว่าพวกผมไม่ได้เข้าไปเอา แต่พวกผมกำลังจะบอกว่าพวกผมเข้าไปเพื่อที่จะทำงานให้กับพี่น้องทุกคนปันพือก็แล้วแต่ที่ไหนเขาจดชื่อพี่น้องไปเอานะครับเขาจดแล้วพี่น้องไปเอาของเขาเสียแต่ของผมในเวลาเหลือก็เหลือพวกผมก็ได้ไม่ใช่ปัญหาเลยแต่ว่าเวลาเอาไปเอาของเพื่อนเขานะแรงกันให้จัดใกล้จดเจอก็ไปเอาที่ไหนก็ไปเอาที่นั่นกันแต่ว่าพวกผมนี่ยืนยันตลอดว่าพวกผมเข้ามาทำงานไม่ใช่พวกผมเข้ามาเอาจริงๆแล้วพวกเราทั้งหมด ยี่สิบสี่คนของสมาชิก ที่จะลงในนามโซทกับอีกผู้บริหารอีกสิบคนนี่ครับอยากจะมาเชิญชวนพี่น้องว่าวันที่ยี่สิบแปดมีนาถ้ามีการเลือกตั้งจริงๆแล้วควักพี่น้องไว้กันว่าทีมพลังนครสงขลาคือทีมสุจริตชนคนทำงานคนที่ตั้งใจก้าวไปทำงานให้กับพี่น้องแล้วผมเชื่อว่าทุกอย่างพวกผมจะจ่ายหนี้ให้กับพี่น้องโดยการที่พี่น้องเลือกผมเข้าไปทำงานเนี่ยนั่นเป็นการที่ผมต้องเข้าไปจ่ายหนี้ให้กับพี่น้องผมไม่มีอย่างอื่นให้กับพี่น้องนอกจากการทำงาน กินแล้วชื่นใจนะครับนะควักพวกเราด้วยควักพวกเราด้วยมีอะไรบอกกันนะครับยังยังยังเล็กๆน้อยๆมีงานมีการบอกกล่าวมาไอ้ไรที่พอจะไปรวมกันได้ก็จะไปรวม